สวัสดีค่ะ แม่มาอัปเดตแม่กำไลทองกับลูกน้อยนะคะ เด็กๆเดินปีนป่ายใหญ่เลย เดินหาแม่ถูกไหมลูก ฮะ เดินไปหาแม่ถูกไหม อ่ะเดินไปลูกป่ะ เดินกลับไปหาแม่นะ เดินกลับไปหาแม่นะลูกนะ อืม พอดีแม่เปลี่ยนผ้าให้น้องใหม่ค่ะ น้องน่าจะเดินได้ดีกว่าอันเก่า น่าจะไม่เกี่ยวเท้าเหมือนอันเก่า เดินสำรวจเหรอลูกหืม เดินสำรวจใช่ไหม เดินสำรวจใหญ่เลยเด็กน้อย เด็กน้อยเดินสำรวจใหญ่เลย เดินกลับมากินนมแม่ถูกไหมลูก ฮะ เดินกลับมากินนมแม่ถูกไหมลูก มาเดินมาเร็วเดินมาเร็ว เดินมานะลูกนะ เดินมาหาแม่กำไลทองนะลูกนะ แม่กำไลทองนอนรอหนูอยู่นะลูกนะ อ่าอ่าเดินมาลูกมา มาทางนี้ทางนี้อุ้ย ทางนี้นะลูกนะ แม่แม่ต้องช่วยไหมลูก เดี๋ยวแม่ช่วยนะลูกนะ แม่ช่วยหนูมาหาแม่อกแม่แม่แม่กำไลทองนะลูกนะ อืม กลับมาหาอกแม่กำไลทองนะ แย่งกันกินใหญ่เลยเด็กน้อย โตไวๆนะลูกนะ แข็งแรงแข็งแรงนะลูกนะ แม่ขอให้พวกหนูแข็งแรงแข็งแรง แล้วก็โตไวๆ เดี๋ยวแม่กำไลทองให้นมลูกเสร็จแล้วก็ลูกมากินข้าวนะลูกนะ พอลูกมากินอาหารนะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่รักและเมตตาเด็กๆ ปีนป่ายใหญ่เลยค่ะ มุดกันใหญ่เลย เด็กน้อยมุดใหญ่เลย หางเทาเหมือนแม่หมดเลยทุกคนเลยนะลูกนะ ดูดูดู มุดฝาวงเลยเหรอลูกหืม มุดฝาวงเลย ดูเด็กน้อยนะคะมุดฝาวงกินนมเลย แล้วมันกินถนัดไหมนะลูกท่านั้นหืม กินถนัดไหม งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ